ทีมชาติไทยปะทะสิงคโปร์ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลที่อบจังหวัดชัยนาททำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงการแข่งขันนี้เป็นสิ่งที่รอคอยมากระทั่งนี้แต่ที่น่าสนใจคือทีมชาติไทยกลับติดขอบสนามในการแข่งขันนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของการแข่งขันนี้มาดูกันว่าที่ไหนและวันไหนที่จะมีการแข่งขันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วการแข่งขันจะถูกจัดขึ้นในอบจังหวัดชัยนาทที่เป็นสนามฟุตบอลที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญในการแข่งขันระดับชาติแต่ที่น่าสนใจคือทีมชาติไทยที่มีความเป็นอยู่และความสำคัญในการแข่งขันระดับชาติกลับติดขอบสนามในการแข่งขันนี้ทำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงและเกิดความสงสัยว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไรในอนาคต แต่ที่น่าสนใจอีกคือการแข่งขันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมชาติไทยติดขอบสนามแต่เป็นการแข่งขัน ที่มีความสำคัญและมีความเป็นอยู่ในการแข่งขันระดับชาติทำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงและเกิดความสงสัยว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไรในอนาคตการแข่งขันนี้เป็นสิ่งที่รอคอยมากระทั่งนี้และมีความสำคัญในการพัฒนากีฬาฟุตบอลของไทยทำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงและเกิดความสงสัยว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไรในอนาคต มาดูกันว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไร ในอนาคตทีมชาติไทยมีความสำคัญในการแข่งขันระดับชาติและมีความเป็นอยู่ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลของไทย ทำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงและเกิดความสงสัยว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไร ในอนาคตการแข่งขันนี้เป็นสิ่งที่รอคอยมากระทั่งนี้และมีความสำคัญในการพัฒนากีฬาฟุตบอลของไทยทำให้ผู้ชมติดตามกันอย่างร้อนแรงและเกิดความสงสัยว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไรในอนาคต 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 มาดูกันว่าทีมชาติไทยจะมีการปรับปรุงตัวเองอย่างไร